สาธุการพระบิดาที่รักพระองค์เจ้าค่ะ เราขอบพระคุณถึงความรักถึงความมหัศจรรย์อันยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่พระองค์ทรงกระทำกิจอยู่ในทุกสรรพสิ่งพระองค์เจ้าค่ะ ขอบพระคุณพระองค์ทรงเป็นหนึ่งเดียวพระองค์ทรงรวบรวมทุกสรรพสิ่งไว้เพื่อทุกสรรพสิ่งนั้นจะเป็นของพระองค์พระองค์เจ้าค่ะ ได้กลับสู่สภาพดังเดิมที่พระองค์ทรงกำหนดไว้ โอ้พระบิดาที่รัก ลูกขอบพระคุณพระองค์ ในความรักในความมหัศจรรย์ที่พระองค์ทรงเป็นผู้กระทำกิจและพระองค์ทรงกำหนดทุกสิ่งไว้ตามพระประสงค์ของพระองค์พระองค์เจ้าค่ะ นำพาพระองค์เจ้าค่ะในฐานะลูกของพระองค์มากหลายบนแผ่นดินโลกนี้พระองค์เจ้าค่ะที่เขาได้ต้อนรับชีวิตของพระองค์เข้าสู่ชีวิตของเขาพระองค์เจ้าค่ะเขาอยู่ในฐานะที่เป็นบุตรที่รักของพระองค์เขาอยู่ในฐานะที่เป็นผู้ที่ปฏิบัติและรับใช้พระองค์เขาอยู่ในฐานะที่เป็นตัวแทนอำนาจของพระองค์พระองค์เจ้าค่ะเขากำลังศึกษาเขากำลังเรียนรู้บทเรียนแห่งชีวิตที่อยู่ในครอบครัวอยู่ในคริสตจักรของพระองค์พระองค์เจ้าค่ะขอบพระคุณพระองค์ขอพระองค์ทรงโปรดเถิดพระองค์เจ้าค่ะนำพาเขาทั้งหลายเพื่อเขาจะเรียนรู้และจะเข้าใจและจะ เห็นถึงพระราชกิจของพระองค์ที่เคลื่อนไหวอยู่เพื่อเขาทั้งหลายจะได้ใช้เวลาจะได้ใช้ชีวิตในการที่จะตัดสินใจพระองค์เจ้าค่ะเพื่อเขาทั้งหลายจะได้ร่วมมือกับพระองค์พระองค์เจ้าค่ะเพื่อการงานของพระองค์ที่พระองค์ทรงพระประสงค์ไว้นั้นจะสำเร็จจะลุล่วงพระองค์เจ้าค่ะขอบพระคุณพระองค์ที่ลูกๆของพระองค์จะตัดสินใจพระองค์เจ้าค่ะจะมีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์พระองค์เจ้าค่ะจะแจกจ่ายชีวิตของพระองค์เป็นความรักพระองค์เจ้าค่ะเป็นสันติสุขพระองค์เจ้าค่ะและเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเขาที่เขาไปสัมพันธ์กับผู้อื่นในทุกรูปแบบพระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเถิดพระองค์เจ้าค่ะเพื่อเขาทั้งหลายจะได้มองเห็นจะได้เข้าใจพระองค์เจ้าค่ะด้วยสติปัญญาที่พระองค์ทรงเป็นผู้ประทานไว้ให้ในชีวิตของเขาคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่กับเขาทั้งหลายนั่นแหละพระองค์เจ้าค่ะเพื่อเขาจะประกอบพระราชกิจเพื่อเขาจะประกอบกิจของพระองค์ตามพระประสงค์ของพระองค์ตามพระสุรเสียงของพระองค์ไม่ใช่ตัวตนของเขาทั้งหลายเขาทั้งหลายต้องเข้าสู่หลักการในการดำเนินชีวิตร่วมกันกับพระองค์พระองค์เจ้าค่ะที่เขาทั้งหลายต้องตายร่วมตายกับพระองค์ที่ไม้กางเขนนั้นพระองค์เจ้าค่ะและเป็นการเป็นขึ้นร่วมกันพระองค์เจ้าค่ะและดำเนินชีวิตในฝ่ายเป็นขึ้นพระองค์เจ้าค่ะขอบพระคุณและสรรเสริญพระองค์ขอพระองค์ทรงโปรดเถิดพระวจนะหรือทุกสิ่งพระองค์เจ้าค่ะที่เขาทั้งหลายได้เรียนรู้อยู่ทุกวันเวลาทุกวินาทีทุกลมหายใจของเขานั้นพระองค์เจ้าค่ะจะเป็นเหมือนพระสุรเสียงจะเป็นเหมือนแบบแผนจะเป็นเหมือน แนวทางพระองค์เจ้าค่ะจะเป็นเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้าของเขาทั้งหลายจะเป็นอาหารพระองค์เจ้าค่ะจะเป็น งานเลี้ยงพระองค์เจ้าค่ะจะเป็นทุกสิ่งที่เขาตัดสินใจเข้าร่วมพระองค์เจ้าค่ะเพื่อเขาทั้งหลายจะมองเห็นและจะเข้าใจพระองค์เจ้าค่ะในสิ่งซึ่งน้ำมือของเขากระทำในเงาในสิ่งที่ตาของเขามองเห็นพระองค์เจ้าค่ะเพื่อเขาจะเรียนรู้เพื่อเขาจะดำเนินชีวิตพระองค์เจ้าค่ะเพื่อเขาจะร่วมกันเป็นหนึ่งกับพระองค์และพระองค์จะทรงนำพาเขาไปสู่ ส่วนที่พระองค์ทรงปรารถนาพระเจ้าค่ะไปสู่พระประสงค์อันยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่พระองค์ทรงวางและตั้งเขาไว้เป็นตัวแทนอำนาจของพระองค์ในระบบของโลกนี้พระองค์เจ้าค่ะที่เขาทั้งหลายเป็นเหมือนดังนกอินทรีพระองค์เจ้าค่ะที่เป็นเหมือนลูกของพระองค์พระองค์เจ้าค่ะที่ อยู่กับพระองค์พระองค์เจ้าค่ะโอฮาเลลูยาแต่ในบางครั้งพระองค์เจ้าค่ะเขาก็ต้องลงมาอยู่สู่แผ่นดินโลกพระองค์เจ้าค่ะมาประสบพบกับความทุกข์ยากและลำบากแต่มาต้องเผชิญพระองค์เจ้าค่ะเพราะเขาทั้งหลายจะต้องมาเรียนรู้ในรูปแบบของชีวิตทุกชีวิตที่พระองค์ทรงสร้างพระองค์เจ้าค่ะเพื่อเขาทั้งหลายจะเป็นในแนวทางที่จะเป็นตัวแทนอำนาจแต่หากเขาไม่ได้เข้าใจพระองค์เจ้าค่ะหากเขาไม่ได้เข้าใจถึงสภาพชีวิตสภาพจิตใจพระองค์เจ้าค่ะแล้วเขาจะเป็นตัวแทนอำนาจของพระองค์ที่จะร่วมปกครองร่วมกันกับพระองค์ได้ไงพระองค์เจ้าค่ะในสถานการณ์ในบางครั้งเขาต้องตกอยู่ในความทุกข์ยากลำบากเพราะเขาจะได้ร่วมกันกับพระองค์ในฐานะที่พระองค์ทรงให้เขาร่วมประสบการณ์แค่ชั่วคราวพระองค์เจ้าค่ะเพื่อเขาทั้งหลายจะได้ถูกก่อสร้างขึ้นเพื่อเขาทั้งหลายจะได้มองเห็นความจริงเพื่อเขาทั้งหลายจะไม่เหมือนเดิมพระองค์เจ้าค่ะแต่เขาทั้งหลายนั้นจะได้เพิ่มเติมด้วยสาราศีด้วยเกียรติยศด้วยศักดิ์ศรีพระองค์เจ้าค่ะที่พระองค์จะทรงประทานให้เขาสวมให้เขาพระองค์เจ้าค่ะเป็นชีวิตพระองค์เจ้าค่ะเหมือนอย่างที่พระองค์ทรงตรัสไว้ผู้ที่ถ่อมใจพระองค์เจ้าค่ะผู้ที่ยอมรับพระองค์เจ้าค่ะชีวิตของพระองค์ยอมรับแนวทางของพระองค์ในทุกทางผลสำเร็จที่เขาจะได้คือ ความบำเหน็จของความถ่อมใจนั่นคือความมั่งคั่งเกียรติและชีวิตพระองค์เจ้าค่ะสิ่งนั้นมันจะเกิดขึ้นจริงพระองค์เจ้าค่ะกับชีวิตของลูกๆของพระองค์แต่ละคนพระองค์เจ้าค่ะเพราะเขาทั้งหลายแสวงหาเพราะเขาทั้งหลายตั้งใจเพราะเขาทั้งหลายจดจ่อเพราะเขาทั้งหลายแสวงหาพระองค์ในเบื้องบนด้วยใจกระตือรือร้นพระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเถิดนำพาเขาทั้งหลายเขาสำแดงการอยู่เคียงข้างกันอยู่ฝ่ายเดียวกันกับพระองค์ทุกเวลาทุกวินาทีทุกลมหายใจของเขาพระองค์เจ้าค่ะเขาสำแดงการเป็นนักรบที่กล้าหาญพระองค์เจ้าค่ะที่แข็งแกร่งพระองค์เจ้าค่ะและเขาสำแดงความเป็นเจ้าสาวพระองค์เจ้าค่ะที่มีชีวิตที่บริสุทธิ์พระองค์เจ้าค่ะต่อเฉพาะพระองค์พระองค์เจ้าค่ะเพื่อรอคอยพระองค์เจ้าค่ะเพื่อกระทำกิจของพระองค์ที่พระราชกิจของพระองค์นั้นเคลื่อนไหวอยู่พระองค์เจ้าค่ะโอฮาเลลูยาเราจึงสรรเสริญเราจึงขอบพระคุณพระองค์เราจึงโมทนาพระองค์เจ้าค่ะเราจึงขอบพระคุณพระองค์ไม่ มีคำพูดสิ่งใดพระองค์เจ้าค่ะไม่มีสิ่งใดพระองค์เจ้าค่ะไม่มีอะไรพระองค์เจ้าค่ะมีแต่คำขอบพระคุณและคำสรรเสริญถึงฤทธิเดชถึงฤทธานุภาพถึงความมหัศจรรย์ของพระองค์ที่เคลื่อนไหวอยู่ภายในของเขาทั้งหลายเป็นพระราชกิจพระองค์เจ้าค่ะเป็นฤทธิเดชและเป็นฤทธิอำนาจพระองค์เจ้าค่ะที่เขาทั้งหลายจับต้องได้พระองค์เจ้าค่ะโอ้ฮาเลลูยาที่เขาทั้งหลายจับต้องได้โอ้โดย ในทางกายภาพพระองค์เจ้าค่ะที่พระองค์ทรงสำแดงพระสิริของพระองค์เพื่อ พระเกียรติและพระสิริเพื่อฤทธิอำนาจพระองค์เจ้าค่ะเพื่อน้ำพระทัยของพระองค์จะสำเร็จบนแผ่นดินโลกพระองค์เจ้าค่ะตามพระประสงค์ของพระองค์ที่จะให้แผ่นดินโลกและแผ่นดินสวรรค์นั้นเป็นอันหนึ่งเดียวกันพระองค์เจ้าค่ะตามพระประสงค์ขององค์พระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างในคำอธิษฐานและพระองค์ทรงสอนสาวกพระองค์เจ้าค่ะที่พระองค์ทรงบอกให้ชีวิตของเขาทั้งหลายชีวิตของลูกๆของพระองค์ในวันนี้ที่เขาดำเนินอยู่บนแผ่นดินโลกนี้ให้เป็นเหตุพระองค์เจ้าค่ะที่พระประสงค์ของพระองค์หรือที่ชีวิตของพระองค์ได้รับการยกย่องและสรรเสริญพระองค์เจ้าค่ะโอ้ฮาเลลูยาและขอพระองค์ทรงโปรดเถิดนำพาเขาทั้งหลายพระองค์เจ้าค่ะที่เขาจะต้อนรับชีวิตของพระคริสต์ชีวิตของพระองค์ชีวิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ดำเนินกิจอยู่ในเขานั้นพระองค์เจ้าค่ะเพื่อให้เขาได้เข้าใจได้มองเห็นและได้ตัดสินใจพระองค์เจ้าค่ะร่วมมือกับพระองค์เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระองค์พระองค์เจ้าค่ะที่เขาทั้งหลายจะสำแดงพระสิริของพระองค์จะสำแดงความรักพระองค์เจ้าค่ะตัวตนของเขาทั้งหลายที่สำแดงออกมาในรูปแบบของความสัมพันธ์นั้นจะ action ตัวเขาเองเป็นสันติสุขเป็นความรักพระองค์เจ้าค่ะเป็นความชื่นชมยินดีในแต่ละวันในแต่ละเวลาพระองค์เจ้าค่ะโอ้ฮาเลลูยาเพื่อเขาทั้งหลายจะสำแดงความเป็นตัวแทนอำนาจของพระองค์อย่างแท้จริงพระองค์เจ้าค่ะไม่ใช่อำนาจของเงาในระบบของโลกนี้พระองค์เจ้าค่ะโอ้แต่เป็นอำนาจที่เที่ยงแท้ของพระองค์ที่พระองค์ทรงประทับอยู่ที่พระองค์ทรงนำพาพระองค์เจ้าค่ะที่พระองค์หลั่งไหลพระองค์เจ้าค่ะในชีวิตของเขาทั้งหลายทุกวันทุกเวลาพระองค์เจ้าค่ะเขาทั้งหลายจะต้อนรับชีวิตของพระองค์เข้าสู่ชีวิตของเขาทั้งหลายเป็นเหมือนลมหายใจพระองค์เจ้าค่ะเป็นเหมือนลมหายใจพระองค์เจ้าค่ะที่พระองค์ทรงเป็นผู้ประทานให้เขาทั้งหลายแล้วแท้จริงลมหายใจหรือสิ่งที่เราเป็นอยู่วิญญาณเราชีวิตเราในเวลานี้ก็เพราะพระองค์พระองค์เจ้าค่ะเพราะพระองค์ทรงเป็นผู้ดูแลเพราะพระองค์ทรงเป็นผู้คุ้มครองและพระองค์ยังทรงประทานลมหายใจให้เราอยู่พระองค์เจ้าค่ะเพื่อเราจะเรียนรู้เพื่อเราจะเข้าใจพระองค์เจ้าค่ะโปรดเจิดนำพาลูกๆของพระองค์ทั้งหลายพระองค์เจ้าค่ะที่เขามีชีวิตอยู่บนแผ่นดินโลกนี้ให้เขาได้ตระหนักรู้ให้เขาได้เข้าใจพระองค์เจ้าค่ะถึงพระประสงค์อันนิรันดร์ของพระองค์และเขาจะได้สะท้อนพระองค์เจ้าค่ะชีวิตของพระองค์ออกไปในสิ่งซึ่งพระองค์ต้องการพระองค์เจ้าค่ะ เพื่อเขาจะไม่ได้อยู่ในระบบของโลกนี้ไม่ได้อยู่ในระบบของศาสนาพระเจ้าค่ะไม่ได้อยู่ในระบบใดๆพระเจ้าค่ะแต่เขาทั้งหลายจะอยู่กับพระองค์พระองค์เจ้าค่ะจะร่วมทุกข์ร่วมสุขพระเจ้าค่ะจะร่วมประสบการณ์กับพระองค์เป็นนิจนิรันดร์พระเจ้าค่ะไม่ขึ้นอยู่กับเวลาและสถานที่ใดๆทั้งสิ้นพระเจ้าค่ะแต่ขึ้นอยู่กับความผูกพันและความสัมพันธ์อันสนิทกับพระองค์พระเจ้าค่ะในพระองค์ไม่มีเวลาพระเจ้าค่ะนำพาเถิดพระเจ้าค่ะเพื่อเขาทั้งหลายจะมองเห็นจะเข้าใจพระเจ้าค่ะและจะจับต้องได้ด้วยความรู้สึกของเขาทั้งหลายพระเจ้าค่ะไม่ใช่เฉพาะแค่ความคิดพระเจ้าค่ะแต่ให้เขาจับต้องได้ด้วยความรู้สึกของเขาทั้งหลายที่พระองค์ทรงเป็นทุกสิ่งทุกอย่างแก่เขาทั้งหลายพระองค์ทรงเป็นวิญญาณจิตของเขาทั้งหลายพระองค์ทรงเป็นร่างกายของเขาพระองค์ทรงเป็นทุกสิ่งที่เขาปรารถนาที่เขาคิดได้ในความคิดของเขาในความเป็นมนุษย์พระองค์เจ้าค่ะโอ้เพราะพระองค์ทรงสร้างเขาตามพระฉายของพระองค์เพื่อเขาทั้งหลายจะสำแดงพระองค์เองพระองค์เจ้าค่ะส่วนฝ่ายพระฉายพระองค์ทรงกระทำสำเร็จเสร็จสิ้นสมบูรณ์ครบถ้วนทุกรูปแบบพระเจ้าค่ะขอบพระคุณพระองค์พระเจ้าค่ะนำพาเพื่อลูกๆของพระองค์จะมองเห็นเขาไม่ต้องทำสิ่งใดในวันนี้พระเจ้าค่ะเขาแค่ต้อนรับชีวิตของพระองค์เข้าสู่ชีวิตของเขาเพื่อเขาจะสำแดงสิทธิอำนาจของพระองค์ตามการครอบครองตามการปกครองของพระองค์ที่พระองค์ทรงตรัสไว้ตั้งแต่เริ่มต้นพระองค์เจ้าค่ะที่พระองค์ทรงรื้อฟื้นที่พระองค์ทรง สร้างทุกสรรพสิ่งพระองค์เจ้าค่ะที่พระองค์ทรงเปิดเผยในพระวจนะของพระองค์ให้ลูกๆของพระองค์เข้าใจได้พระองค์เจ้าค่ะการรื้อฟื้นการทรงสร้างพระองค์เจ้าค่ะการฟื้นฟูพระองค์เจ้าค่ะในทุกสิ่งทุกอย่างที่พระวจนะของพระองค์นั้นได้เปิดเผยและสำแดงให้เขารู้ในทุกเหตุการณ์แล้วพระองค์เจ้าค่ะโอ้ยังไม่เพียงพอหรือพระองค์เจ้าค่ะเหมือนอย่างที่พระองค์ทรงตรัสพระองค์เจ้าค่ะหากพระองค์จะเขียนหากพระองค์จะบรรยายพระองค์เจ้าค่ะแผ่นดินโลกทั้งแผ่นดินโลกนี้ก็ไม่อาจจะบรรยายถึงความยิ่งใหญ่ถึงสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำเพื่อเขาทั้งหลายได้พระองค์เจ้าค่ะโอ้ฮาเลลูยาขอบพระคุณและสรรเสริญขอพระองค์ทรงโปรดเถิดสิ่งที่พระองค์ทรงบอกสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งพระองค์เจ้าค่ะเป็นแค่หลักการที่เล็กๆที่เขาจะจับต้องได้พระเจ้าค่ะเป็นเหมือนกุญแจพระเจ้าค่ะที่เขาทั้งหลายจะเข้าใจถึงพระประสงค์เข้าใจถึงน้ำพระทัยของพระองค์และในภาคหลักการนั้นพระองค์เจ้าค่ะพระองค์ทรงกระทำให้เขาทั้งหลายสำเร็จเสร็จสิ้นครบถ้วนและบริบูรณ์พระองค์เจ้าค่ะโอ้ฮาเลลูยาขอพระองค์ทรงโปรดนำพาเถิดเพื่อเขาทั้งหลายจะได้เห็นในฝ่ายสิทธิอำนาจพระองค์เจ้าค่ะที่พระองค์ทรงได้มอบทุกสิ่งทุกอย่างให้เขาครอบครองทุกสรรพสิ่งพระองค์เจ้าค่ะที่พระองค์ทรงสร้างเพื่อเขาทั้งหลายจะร่วมเกียรติร่วมศักดิ์ศรีพระองค์เจ้าค่ะในฐานะเขาคือร่างกายของพระองค์ที่อยู่บนแผ่นดินโลกนี้พระองค์คือศีรษะพระองค์เจ้าค่ะที่อยู่บนแผ่นดินสวรรค์เพื่อศีรษะและร่างกายจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันพระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเถิดพระองค์เจ้าค่ะนำพาเถิดพระองค์เจ้าค่ะทุกชีวิตที่อยู่บนโลกนี้ที่พระองค์ทรงกระทำกิจในชีวิตของเขาให้เขาคิดได้ให้เขามองให้เห็นและเขาให้รู้สึกได้พระองค์เจ้าค่ะเพื่อเขาทั้งหลายจะมายืนอยู่ในจุดที่เป็นเกียรติและเป็นศักดิ์ศรีตามซึ่งพระองค์ทรงคาดหวังไว้ในชีวิตของเขาทั้งหลายแต่ละคนพระองค์เจ้าค่ะโอ้ฮาเลลูยา เขาจะไม่เหมือนเดิมพระองค์เจ้าค่ะเขาจะไม่เหมือนเดิมพระองค์เจ้าค่ะเขาจะไม่เหมือนเดิมพระองค์เจ้าค่ะแต่สภาพชีวิตสภาพจิตใจของเขาจะหิวกระหายจะต้องการพระองค์พระองค์เจ้าค่ะเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นพระองค์เจ้าค่ะเหมือนอย่างที่พระองค์ทรงตรัสไปแล้วในพระองค์ไม่มีความเพียงพอพระองค์เจ้าค่ะเพราะพระองค์จะทรงประทานให้และพระองค์จะทรงยกให้และพระองค์จะทำให้ตามพระประสงค์ของพระองค์พระองค์เจ้าค่ะนำพาเพื่อลูกๆของพระองค์จะมองเห็นและจะเข้าใจว่าเขาจะรับได้แค่ไหนพระองค์เจ้าค่ะโอ้ฮาเลลูยานำพาเพื่อเขาทั้งหลายจะคิดจะกระทำพระองค์เจ้าค่ะในชีวิตของเขาเพื่อจะขยายชีวิตของเขาให้เป็นเหมือนกับขยายภาชนะของเขาให้กว้างขึ้นให้ใหญ่ขึ้นให้ลึกขึ้นพระองค์เจ้าค่ะให้ปริมาณที่จะบรรจุชีวิตของพระองค์นั้นเพิ่มมากขึ้นทุกวันทุกเวลาทุกลมหายใจของเขาพระองค์เจ้าค่ะแต่หากเขาไม่ยอมขยายชีวิตของเขาขยายหัวใจของเขาขยายความคิดของเขาขยายความรู้สึกของเขาพระองค์เจ้าค่ะโอ้เขาในฐานะเป็นภาชนะแล้วจะบรรจุความเป็นพระองค์นั้นได้อย่างไรพระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเถิดนำพาเพื่อเขาจะได้มองเห็นและเข้าใจพระองค์เจ้าค่ะมองเห็นเป็นกลเม็ดเป็นเคล็ดลับที่พระองค์เปิดเผยเป็นการส่วนตัวสำหรับในการดำเนินชีวิตเขาทั้งหลายที่พระองค์ได้ทรงเลือกและเรียกเข้ามาเป็นภาชนะของพระองค์เพื่อใช้งานพระเจ้าค่ะไม่ใช่เป็นภาชนะเฉยๆที่มาวางตั้งไว้พระเจ้าค่ะ นำพาในความคิดนำพาในความรู้สึกที่เขาทั้งหลายจะอยู่ในความเป็นจริงของชีวิตในวันนี้พระองค์เจ้าค่ะเพื่อพระองค์จะได้เปิดเผยและสำแดงเพื่อเขาทั้งหลายจะร่วมสุขกับพระองค์พระองค์เจ้าค่ะให้จิตใจของเขาให้ความรู้สึกของเขาร่วมสุขกับพระองค์ตั้งอยู่ที่ความสุขร่วมกันกับพระองค์พระองค์เจ้าค่ะไม่ใช่กับสิ่งใดไม่ใช่กับระบบของโลกนี้ไม่ใช่กับสิ่งที่เขาต้องการแต่เป็นพระประสงค์ของพระองค์ที่วางอยู่ตรงหน้าพระเจ้าค่ะเป็นเหมือนอาหารไม่ใช่เขาต้องปรุงเองพระเจ้าค่ะไม่ใช่เขาต้องใช้ความพยายามพระองค์เจ้าค่ะไม่ใช่เขาต้องใช้สิ่งใดเลยพระองค์เจ้าค่ะเหมือนอย่างพระวจนะของพระองค์ผู้ที่จะมาเฝ้าพระองค์นั้น ความเป็นเหงื่อหรือความเป็นสิ่งที่ เขาต้องพยายามด้วยตัวตนของเขาเองนั้นใช้การไม่ได้เป็นมลทินพระองค์เจ้าค่ะฉันใดก็ฉันนั้นขอพระองค์ทรงโปรดเถิดให้เขาทั้งหลายได้มองเห็นแท้จริงเขาเข้ามาหาพระองค์อย่างที่พระองค์ อย่างที่เขาทั้งหลายตัวตนของเขาเป็นให้เขามีใจกล้าพระเจ้าค่ะที่จะเข้ามาหาพระองค์พระองค์เจ้าค่ะในสภาพที่เขาเป็นอยู่พระองค์เจ้าค่ะเพื่อเขาทั้งหลายจะได้ร่วมสุขกับพระองค์เหมือนอย่างมารีพระเจ้าค่ะที่นั่งอยู่เบื้องพระบาทของพระองค์ทุกเวลาทุกวินาทีพระองค์เจ้าค่ะโอ้ฮาเลลูยาและท้ายที่สุดพระองค์เจ้าค่ะเขาทั้งหลายก็จะดำเนินชีวิตร่วมกันกับพระองค์จะนั่งรับประทานอาหารเหมือนอย่างลาซารัสที่ออกมาจากอุโมงค์พระองค์เจ้าค่ะฉันใดก็ฉันนั้นพระองค์เจ้าค่ะโปรดเถิดนำพาชีวิตลูกๆของพระองค์ทุกคนพระองค์เจ้าค่ะเมื่อเขาศึกษาเมื่อเขาเรียนรู้พระวจนะของพระองค์หรือเมื่อเขา มองเห็นและฟังพระสุรเสียงของพระองค์ในรอบข้างเพราะพระสุรเสียงของพระองค์หรือทุกสรรพสิ่งก็ปรากฏอยู่ในท่ามกลางทุกสรรพสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างอยู่แล้วพระองค์เจ้าค่ะพระองค์กำลังเขียนพระองค์กำลังบอกพระองค์กำลังเปิดเผยผ่านทุกสิ่งเพราะทุกสิ่งนั้นอยู่ในอำนาจทุกสิ่งพระองค์ก็ทรงตรัสแล้วทุกสิ่งทุกสรรพสิ่งที่มนุษย์คิดได้หรือคิดไม่ได้พระองค์เจ้าค่ะสิ่งนั้นคืออยู่ในฐานะเป็นผู้รับใช้ของพระองค์พระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเถิดเพื่อลูกๆของพระองค์จะมองเห็นและจะเข้าใจและเพื่อชีวิตวันเวลาที่มีอยู่นั้นวันเวลาที่มีอยู่พระเจ้าค่ะที่ก็จะเป็นอุปกรณ์เป็นภาชนะเป็นทุกสิ่งของพระองค์ที่พระองค์ทรงใช้ตามการกำหนดของพระองค์ได้ในวาระและเวลาพระเจ้าค่ะ ฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลูยาพระบิดาที่รักเราจึงสรรเสริญเราจึงขอบพระคุณพระเจ้าค่ะในฐานะนั้นในวันเวลาในการกำหนดพระเจ้าค่ะถึงวันเวลาแห่งการร่วมเฉลิมฉลองอันยิ่งใหญ่พระเจ้าค่ะโอ้เป็นเหมือนเทศกาลงานเลี้ยงพระเจ้าค่ะเป็นเหมือนเทศกาลอยู่เพิงพระองค์เจ้าค่ะที่พระองค์ทรงให้แบบอย่างในพระวจนะของพระองค์ไว้อยู่แล้วพระองค์เจ้าค่ะโอ้ให้เขาได้เทศกาลต่างๆในพระวจนะของพระองค์นั้นก็เล็งถึงการร่วมสุขหรือการร่วมในงานเลี้ยงของเขาในแต่ละขั้นตอนตามการที่เขาได้ร่วมเกียรติร่วมศักดิ์ศรีร่วมกันกับพระองค์ในฐานะที่เขาได้ร่วมกันกับพระองค์พระองค์เจ้าค่ะตามเกียรติตามศักดิ์ศรีพระองค์เจ้าค่ะตามลำดับพระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเถิดอย่าให้ลูกๆของพระองค์นั้นต้องเสียเวลาที่เขาจะต้องใช้ชีวิตหรือที่เขาจะให้โลกระบบของโลกนี้นั้นพระองค์เจ้าค่ะทำให้เขาทั้งหลายต้อง เสียเวลาพระองค์เจ้าค่ะแต่ให้เขาทั้งหลายอยู่กับพระองค์เป็นอำนาจของพระองค์เป็นตัวแทนอำนาจของพระองค์เพื่อพระประสงค์ของพระองค์จะสำเร็จในชีวิตของเขาในทุกด้านในทุกวันเวลาในทุกวินาทีพระองค์เจ้าค่ะในทุกลมหายใจของเขาพระองค์เจ้าค่ะเขาจะร่วมสุขกับพระองค์เขาจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระองค์เขาจะมีชีวิตอยู่ร่วมด้วยกับพระองค์เขาจะเป็นเหมือนน้ำหยดหนึ่งในมหาสมุทรที่พระองค์ทรงหล่อหลอมที่พระองค์ทรงกระทำกิจในชีวิตของเขาเขากับพระองค์จะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอยู่ต่อจำเพาะพระองค์พระองค์เจ้าค่ะทุกวันทุกเวลาทุกลมหายใจพระองค์เจ้าค่ะเขาทั้งหลายจะเริงร่าเขาทั้งหลายจะเปรมปรีพระองค์เจ้าค่ะเขาทั้งหลายพระองค์เจ้าค่ะจะสำแดงพระคุณสำแดงความรักสำแดงพระสิริสำแดงฤทธิ์อำนาจของพระองค์พระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเถิดเพื่อเขาทั้งหลายในชีวิตประจำวันในภาพของความสัมพันธ์ในฐานะที่พระองค์ทรงกำหนดเขาไว้เป็นตัวแทนอำนาจพระองค์เจ้าค่ะในสภาพที่เขาเป็นพระองค์เจ้าค่ะให้เขาได้เรียนรู้ได้เขาได้เข้าใจเพราะพระสุรเสียงของพระองค์นั้นอยู่รอบข้างพระสุรเสียงของพระองค์นั้นอยู่เลมล้นพระองค์เจ้าค่ะเหมือนอย่างที่พระองค์ทรงตรัสความรู้พระองค์เจ้าค่ะสิ่งซึ่งเป็นความรู้ที่พระองค์ทรงตรัสในยุคนี้พระองค์เจ้าค่ะเป็นเหมือนดังมหาสมุทรก็แสดงว่าพระสิริของพระองค์หรือสิ่งซึ่งเป็นพระองค์ที่พระองค์ทรงสำแดงอยู่นั้นพระองค์เจ้าค่ะ มากกว่า ความเป็นแผ่นดินโลกพระองค์เจ้าค่ะเพราะฉะนั้นก็มากกว่าที่ลูกของพระองค์ต้องการเสียอีกในสิ่งที่พระองค์จะทรงประทานให้เขาทั้งหลายพระองค์เจ้าค่ะ เป็นสติปัญญาเป็นความเข้าใจเป็นฤทธิ์อำนาจเป็นฤทธิ์เดชในการที่เขาจะใช้ชีวิตบนโลกนี้ที่จะดำเนินชีวิตร่วมกันกับพระองค์พระองค์เจ้าค่ะที่จะเป็นอุปกรณ์เป็นภาชนะพระเจ้าค่ะจะเป็นแสงสว่างจะเป็นเกลือพระเจ้าค่ะจะเป็นในรูปแบบใดก็ตามแต่พระองค์ทรงใช้เขาพระองค์เจ้าค่ะเพื่อทุกวันทุกเวลาในชีวิตของเขานั้นจะมีคุณค่าพระองค์เจ้าค่ะต่อเฉพาะพระองค์ไม่ใช่ในทุกวันเวลาในเวลานี้หรือเวลาไหนๆพระเจ้าค่ะเขาไปให้คุณค่ากับระบบของโลกนี้ระบบของโลกนี้ก็ทำให้ชีวิตของเขาเหี่ยวแห้งไประบบของโลกนี้ก็ทำให้ชีวิตของเขาอยู่ในความตายพระเจ้าค่ะโอ้ฮาเลลูยานำพาเถิดเพื่อเขาทั้งหลายจะเอาตัวตนของตนเองเอาจิตใจของตนเองออกมาจากระบบของโลกนี้สัมพันธ์สนิทอยู่กับพระองค์อยู่เคียงข้างพระองค์อยู่ฝ่ายเดียวกันกับพระองค์ร่วมยินดีกับพระองค์พระเจ้าค่ะในภาพนั้นเพื่อเขาทั้งหลายจะได้รับชีวิตของพระองค์เป็นของพระองค์เป็นกรรมสิทธิ์ของพระองค์เป็นมรดกของพระองค์และเขาจะใช้ชีวิตอย่างผู้ที่มีมรดกของพระองค์พระเจ้าค่ะในทุกวันเวลาในทุกวินาทีในชีวิตของเขาเขาไม่ต้องไปใส่ใจอยู่กับระบบเศรษฐกิจหรือเขาต้องไม่ไปใส่ใจอยู่กับทุกสิ่งที่เขาต้องเผชิญอยู่ซึ่งความจริงของโลกนี้พระเจ้าค่ะไม่ใช่ความจริงของพระองค์พระเจ้าค่ะความจริงของโลกนี้ก็เป็นแค่เงาความจริงของโลกนี้ก็เป็นสิ่งที่ให้เขาได้คิดได้ให้เขารู้ได้ถึงมิติถึงความมหัศจรรย์ถึงฤทธิเดชฤทธิอำนาจของพระองค์ที่พระองค์ทรงประกอบกิจอยู่ให้เขาเอาจิตใจของเขาการตัดสินใจของเขาไปวางตั้งอยู่กับพระองค์พระเจ้าค่ะที่พระองค์ทรงบอกกับสาวกของพระองค์อยู่แล้วว่าสิ่งซึ่ง เขาต้องกระทำเพื่อพระองค์หรือสิ่งที่เป็นการงานนั้นก็คือการวางใจในพระองค์พระเจ้าค่ะนำพาเถิดเพื่อลูกๆของพระองค์จะจัดการกับชีวิตคือจิตใจของตนเองพระองค์ทรงตรัสชีวิตเริ่มต้นที่ใจฉันใดก็ฉันนั้นพระองค์เจ้าค่ะนำพาเพื่อลูกๆของพระองค์จะกลับมาสู่สภาพภายในของเขาทั้งหลายและเขานิ่งสงบและสัมพันธ์สนิทกับพระองค์พระองค์เจ้าค่ะเพื่อเขาทั้งหลายจะร่วมประสบการณ์กับพระองค์ในทุกรูปแบบที่เขาต้องเผชิญทุกวันเวลาทุกลมหายใจพระเจ้าค่ะเพื่อเขาจะได้ร่วมยินดีกับพระองค์ได้เพื่อเขาจะได้ร่วมยินดีกับพระองค์ได้ในทุกสถานการณ์ในชีวิตในลมหายใจที่เขาเผชิญอยู่พระเจ้าค่ะนั่นคือการร่วมเกียรติร่วมศักดิ์ศรีกับพระองค์เมื่อพระองค์ทรงวางตั้งเมื่อพระองค์ทรงวางไว้พระเจ้าค่ะเมื่อพระองค์ทรงเสิร์ฟอาหารให้เขาด้วยฝีพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์นำพาเถิดเพื่อเขาจะคิดได้และเขารับไว้พระเจ้าค่ะเป็นการรับมาจากพระองค์และเป็นการเข้าส่วนกับพระองค์พระเจ้าค่ะเพื่อการพิสูจน์เพื่อการนำพาในชีวิตของเขาทั้งหลายเพื่อสภาพวิญญาณจิตของเขาทั้งหลายนั้นจะสูงขึ้นพระองค์เจ้าค่ะ ตามพระประสงค์ของพระองค์ในทุกรูปแบบพระองค์เจ้าค่ะในทุกวินาทีในทุกลมหายใจของเขาพระองค์เจ้าค่ะโอ้ฮาเลลูยาที่เขาจะ สูดรับหรือที่เขาจะหายใจพระองค์เจ้าค่ะร่วมกันกับพระองค์เป็นหัวใจที่เต้นด้วยกันกับพระองค์พระองค์เจ้าค่ะโอ้มันยิ่งใหญ่ขนาดไหนพระองค์เจ้าค่ะโอ้ฮาเลลูยาขอพระองค์ทรงโปรดเถิดพระองค์เจ้าค่ะนำพาเพื่อลูกๆของพระองค์จะได้ตื่นขึ้นจะได้ลุกขึ้นพระองค์เจ้าค่ะและจะได้เดินร่วมกันกับพระองค์พระองค์เจ้าค่ะในทุกวันในทุกเวลาในทุกวินาทีของเขาพระองค์เจ้าค่ะเพื่อลมหายใจที่เขามีอยู่พระองค์เจ้าค่ะ เขาไม่อาจรู้ได้พระองค์เจ้าค่ะพระองค์จะเอาไปเมื่อไรพระองค์เจ้าค่ะแต่วันเวลาที่มีลมปราณอยู่ลมหายใจนั้นเป็นของพระองค์ให้เขาได้เข้าใจและให้ได้เห็นคุณค่าเพื่อเพิ่มวันเวลาที่มีอยู่นั้นให้มีคุณค่ากับพระองค์เท่านั้นพระองค์เจ้าค่ะกับพระองค์เท่านั้นพระองค์เจ้าค่ะกับพระองค์เท่านั้นไม่มีสิ่งอื่นใดสิ่งอื่นใดที่เป็นระบบในโลกนี้เป็นทฤษฎีใดๆเป็นความรู้ใดๆพระองค์เจ้าค่ะที่เขาทั้งหลายได้เรียนรู้และรับเอาไว้พระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเถิดทุกวันเวลานั้นที่เราได้ต้อนรับชีวิตของพระองค์เข้าสู่ชีวิตนั้นพระองค์เจ้าค่ะเป็นวันเวลาแห่งการชำระล้างเป็นวันเวลาแห่งการรีลีสพระองค์เจ้าค่ะเป็นวันเวลาแห่งการเพิ่มเติมพระองค์เจ้าค่ะเป็นวันเวลาพระองค์เจ้าค่ะที่ได้ร่วมเกียรติร่วมศักดิ์ศรีกับพระองค์พระองค์เจ้าค่ะเป็นประสบการณ์ร่วมกันพระองค์เจ้าค่ะโอ้ฮาเลลูยานำพาเถิดเพื่อลูกๆของพระองค์จะมองเห็นและจะเข้าใจพระองค์เจ้าค่ะเพื่อชีวิตทุกลมหายใจของเขานั้นจะได้ร่วมสุขกับพระองค์จะเห็นถึงพระประสงค์ของพระองค์และจะพร้อมบินไปกับพระองค์เหมือนอย่างที่พระองค์ทรงตรัสที่พระองค์ทรงให้ภาพให้บินขึ้นเหมือนกับนกอินทรีพระองค์เจ้าค่ะบินล่อนถลาอยู่พระองค์เจ้าค่ะอยู่ร่วมกันกับพระองค์ในฐานะคือลูกของพระองค์พระองค์เจ้าค่ะอยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่างพระองค์เจ้าค่ะเหนือระบบของโลกนี้เหนือระบบเหนือทุกสิ่งเหนือ ใดๆพระองค์เจ้าค่ะคือพระองค์พระองค์เจ้าค่ะนำพาเพื่อเขาทั้งหลายจะเข้าใจและจะมองเห็นพระองค์เจ้าค่ะเพื่อวันนี้เพื่อเวลานี้ในความจริงที่เขาเผชิญอยู่พระองค์เจ้าค่ะเขาเผชิญด้วยกำลังเขาเผชิญด้วยชีวิตของพระองค์ไม่ใช่ตัวตนของเขาเขาตายแล้วพระองค์เจ้าค่ะแต่สิ่งที่เคลื่อนไหวสิ่งที่เป็นอยู่คือชีวิตของพระองค์ที่กระทำให้พระราชกิจของพระองค์นั้นสำเร็จพระองค์เจ้าค่ะลุล่วงพระองค์เจ้าค่ะเป็นสำแดงออกพระองค์เจ้าค่ะเป็นชีวิตกลืนกินความตายพระองค์เจ้าค่ะทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีพระองค์เจ้าค่ะเป็นพระราชกิจที่เคลื่อนไหวอยู่ในชีวิตเขาเคลื่อนไหวอยู่ในตัวตนของเขาพระองค์เจ้าค่ะฮาเลลูยาสรรเสริญเพื่อพระเกียรติเพื่อพระสิริเพื่อฤทธิเดชเพื่อทุกเข่าเพื่อทุกลิ้นเพื่อทุกสรรพสิ่งจะถูกรวบรวมไว้ในพระองค์ผู้ทรงผู้เดียวพระองค์เจ้าค่ะโอฮาเลลูยาอาเมน ถ้ามานั่งนี้เครื่องต้องจอดทันที
<laughs> ขอบคุณค่ะ